แล้ว
ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดจ้ะ
ฮะ
ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดค่ะ ยะลา
ฮะ
พูดเล่น
น่ารักอ่ะเนี่ย
ไม่รับอ่ะ
นายเราหวั่น หวั่นไหวอ่ะหวั่นไหว
แกไลน์บอกพี่พึ่งยัง
บอกพี่พึ่งแล้ว
เราอ่ะสั่งชานมไข่มุกเราก็ลืมไปว่าเราใส่คอนเทนเนอร์
เคลียร์ไม่ได้
แบบมั่นใจ
พี่นันคิดถึงนกปะ จะเหลือเหรอ
ฮะ อะไร รายการ รายการธรรมดานี่ก็เพิ่งไปนี่ไป2 วัน
นานแล้ว
2 วัน แอะไออัดวิดีโอ
มันไม่คิดถึงก็เจอตลอด
อืม
เห็นหน้าตลอด
ไม่มีไม่เจอไม่มี
FaceTime ตลอด เอะ
ไม่มี
แกเลิกอ่านดีแล้วไม่รู้ความจริงอ่ะแกเลิกอ่านแล้วเออ
เออไม่ได้อ่าน
ไม่มีไม่มีเรา ก็คือน้องอยากแบบว่า เรียนก็ให้เขาตั้งใจเรียนสิ ถูกไหม
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไม่มีสมาธิ
เออเดี๋ยวพี่ทำนาทีเต้น
เออ นางเต้นเยอะนี่ก็ร้องเพลงไงสลับกันเดี๋ยวค่อยมาสอนกันทีหลัง
ลา
จ้า
อืม
ไม่ต้องเขินก็ได้คนกันเอง
ไม่เขินธรรมดา
อืม
เฉยๆนี่รู้ว่าไป2 วันจริงนะ
ค่ะ
ทำไมอยากให้ไปนานๆเหรอ
ค่ะ
อยากให้ไปนานๆเหรอ
อุ้ยแป๊บเดียว 14 วัน เซ็งมากคุณตันเชียร์เยอรมัน
อืม
ไม่จริงอ่ะ
อย่าพูดเลยพูดแล้วเสียใจอะฮอลแลนด์
มันขนาดว่าวานฮอลแลนด์ยังแพ้เลยอ่ะ
คิดถึงเนาะแต่นับวัน
โกรธว่ะ
อ่ะ
อืมเดี๋ยวนับวัน
เฮ้ยแต่นับวันอ่ะ
โคตรโกรธอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโทรศัพท์หล่น
คือมันเป็นเรื่องของ เทพเม็ดเนี่ยมันเป็นความแบบภูมิใจของเรานะปกติเราก็จะเชียร์เมสซี่แต่ว่ารอบชิงที่เราไม่ได้จริง
สรุปแพ้
เฮ้ย กลัวมากจริง
ไม่แพ้หรอก
กลัวจังหวะ
ไม่แพ้ไม่แพ้ชนะชนะ
เมสซี่แบบ peak อะ
เสร็จแล้วพี่ออกมาแล้วพี่
อยู่กับ peak อะไรเงี้ย
จ้าจ้ะ
น่ากลัว อะไรอะไรกัน
พี่พึ่งโทรหานะเสร็จแล้ว
คุยกับแฟนเปล่า
พี่พึ่ง
อันนั้นนั่นแน่
นี่ไงแฟน
พี่พึ่งไง
นี่เหรอแฟนเนี่ยเหรอ
แฮ
นั่น
เนี่ยเราอยากเป็นอย่างเงี้ย
ยังไงคนนี้
ทำข่าว
ไม่นันทำได้นะ
เฮ้ยก็พูดได้พูดรู้เรื่องแถวนั้น
เออ
วันอาทิตย์หน้าเรามี ไม่มีถ่ายโปสเตอร์อะไรไม่รู้พิธีกรอะไรไม่รู้
อ๋อ
เหรอที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน รู้ปะ
แสดงว่าได้เป็นเลยได้ได้เฮ้ย
มั้งไม่รู้แหละ
ใช่เอ้ย
หรือว่าใช่ไหม
ไอ้นั่นนะ
พักบอลมาล่ะ
คงใช่ได้ถ่าย
ภาคบอลน่ะนะ
True ฮะ
พักบอลมาล่ะสปริงลีเฮ่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับเข้า ไอ้บ้าทำไม่เป็น
วันนี้นันน่ารัก
ทำไมไม่ถอดหมวกบ้างอะ อยากจะเหมือนเขาดิ
สไตล์อยู่เนาะ
ไม่เอาไม่เอานี่เขาเป็นสไตล์
ไม่สไตล์สไตล์สไตล์
ทำไมวันนี้นันน่ารักจัง
จะตัดแล้วนะ
ตัดผมแล้ว
ตัดผมเลยไหมไหนไหน
ไป
ไปไหม
ไป
ไปไหน
ต่อตัดผม
ตัดผมตัดให้ดูเลย
ไอ้ดิไป
ป่ะ
มาดิ
จริงเหรอ
จริงอยากตัดอยากตัด
ไป
เขาไม่ว่าเหรอ
แต่ร้านที่ตัดจะโอเคไหมประเด็นเขาไม่
ได้ตรง
ก็คือเหมือนไม่
ว่า
แล้วเหรอ
ต้องเล็มเยอะ
ได้ตรงแล้วเหรอ
หืม
ไม่ตรงก็ให้ตัดหมด
ไป
ทรงอ่ะสั้นมาก
ป่ะตัด
จริงดิ
สั้น
ไอ้ยะ
ตัดมาพาพี่ออยไปตัดจอหน่อยปะ
ไม่เอาเก็บไว้
เอาเลี้ยงไว้เขิน
โลกเดียวกับเราเลย
เก็บ
ขอ
เลี้ยง
ไว้
ไว้หน่อยขอไว้ขอให้ดึง
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไว้เขิน
เอาที่ไหนอะป่ะ
เฮ้ยมันก็ต้องเลือกร้านมั้งวะ ต้องเลือกร้านดีๆวะ
อืม
จะได้แบบ เดี๋ยวหัวพัง
มีที่นี่มีใช่ไหมมีสิ
มี
ไม่รู้เมื่อกี้เดินไปเจอร้านหมอนวดงง
ราชน 2,000 ดีเลย
เฮ้ยร้านตัดแบบไหนก็รออยู่แล้วล่ะ น่ารักอยู่แล้วล่ะ